โอเค หวยมาเลย์นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ พิมพ์แยกเด่นเป็นบนล่างให้นะครับ คือบน เก้า เก้า เลย เก้า บน เก้า ล่างเลย ล่างก็เก้านะครับ แต่มันจะมีตัวเจาะเป็น เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้กันเป็น สองเก้า นะครับ การจะกัน สองเก้า ได้เนี่ย คุณจะต้องรู้ด้วยว่าเด่นบนเด่นล่างมันเป็นเด่นตัวเดียวกันนะครับ ก็พิมพ์จะใส่ตัวกันเป็นเบิ้ลนะครับ เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า ไปแล้ว ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วกันออกมาอีกคือตัว สองเจ็ด สองแปด นะครับ สองศูนย์ นะครับ นี่นะ มาเลยนะ มีแค่นี้แหละ ถ้าเกิดไม่คิดอะไรมาก วิ่งบนลูดล่าง เก้า จบนะครับ ถ้าเกิดจากการให้กัน สอง เนาะ อันนี้ตัวกันนะ ก็คือ เก้าเก้า นั่นแหละ ไปแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรมากมาเลยนะครับ อยู่ในนี้แหละครับ สามแปด เด่นทั้งคู่ อ่ะ ลองเป็น สอง แล้วกันนะ พิมพ์ว่าลองเป็น สอง นะครับ หวยมาเลย์วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ หวยมาเลย์ประจำวันพุธเนาะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย